รื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคนะคะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่ามีงานที่แบบว่าเยอะมากๆก็คือมีงานแทบตาทุกวันเลยนั่นเองนะคะ ก็คือเดินสายในแต่ละจังหวัดใกล้ๆเนี่ยนะคะ ก็คือแบบว่าไปมาหมดแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นงานในโซนของภาคอีสานนะคะ ที่เราเนี่ยได้มีการพูดถึงไปเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็รอติดตามรอสนับสนุนนะคะ แล้วก็หมอลำเสียงวิหคเองก็ได้มีการอัปเดตถึงศิลปินใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพกับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยในหลาย ๆ คนเลย รวมทั้งนางเอกหมอลำคนใหม่ล่าสุดที่มารับบทเนตรวิไลนะคะ ก็คือแพรวธิดานะคะ จากสาวหล่อนะคะ สู่นางเอกหมอลำเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่า feedback ดีมากๆ พอแต่งตัวขึ้นเนี่ยนะคะก็คือแบบสวยมากจริง ๆ อยู่บนเวทีก็คือออร่าโดดเด่นนะคะ เราก็ได้เห็นกัน ก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกหมอลำอีกคนนึงนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังได้รับการจับตามองนะคะเราก็ได้รับการพูดถึงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ได้มีการพูดถึงกันนั่นเองนะคะ รวมทั้งแพรวธิดาเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ พออยู่บนเวทีก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงแล้วก็ชื่นชอบกันนั่นเองนะคะ แล้วก็พอได้มีการมาเล่นกับทางบอสนกเนี่ยก็ทำเอาแบบว่าแฟนๆก็ต่างชื่นชอบแล้วก็ตีบทแตกอย่างดีมากๆ แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะบอสนกก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ เป็นงานเพิ่มเติมของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ให้เราเนี่ยได้เห็นกัน โดยในครั้งนี้นะคะบอสนกก็ได้มีการโพสต์นะคะที่หน้า Facebook ส่วนตัวของบอสนกเองนะคะ ก็ได้มีการพูดถึง โดยครั้งนี้นะคะบอสนกนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่า สิบ มีนาคม เจอกันกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เต็มวงซอดแจ้งชมฟรี บุญเดือนสี่บ้านเกิดหัวหน้านก บ้านคอคำ ตำบลคอใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เสียงวิหคเป็นเจ้าภาพ สร้างหลังคาศาลาการเปรียญให้วัด งานนี้ได้ทั้งบุญและม่วนครับ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานเป็นงานบุญเดือนสี่นะคะ เป็นงานที่บ้านเกิดของบอสนกนั่นเอง ก็ถือได้ว่าบอสนกเนี่ยค่ะก็คือแบบมีการร่วมทำบุญกับชุมชนเนี่ยอยู่บ่อยๆ แล้วก็อยู่ในหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมอบเงินมอบอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้กับโรงเรียนหรือว่าผู้ยากไร้ในชุมชนนะคะ แล้วก็ยังได้มีการสร้างศาลาการเปรียญนะคะ อยู่ที่วัดด้วย ก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นกิจกรรมดีๆนะคะ ของทางบอสนกที่ได้มีการออกมาอัปเดตถึงการร่วมทำบุญกับแฟนๆเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็แต่ละงานก็แฟนๆยังมีการร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็ยังมีแฟนๆที่มารับชมนะคะคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหคกันเนี่ยเยอะมากๆ ครั้งนี้นะคะสำหรับวันที่ สิบ มีนาคม ที่ทางบอสนกพงศกรเนี่ยได้มีการอัปเดตออกมา ก็ถือได้ว่าเป็นงานชมฟรีด้วยนะคะ เราก็ต้องมารอติดตามกันว่างานครั้งนี้เนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะแล้วก็น่าจะจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะ แฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่านอกจากจะได้รับชมความสนุกสนานแล้วครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมทำบุญกันอีกด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ เพราะว่าครั้งนี้บอสนกก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะที่หน้า Facebook เลยนะคะ ก็ต้องมารอติดตามนะคะ ก็ถือได้ว่าหมอลำเสียงวิหคนะคะ กับทางชุมชนนะคะอำเภอกู่แก้วเนี่ยก็คือมีในหลายๆงานเลยนะคะ ทุกครั้งที่ทางชุมชนเนี่ยมีบุญประจำปีมีงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มักจะมีการแบบว่าให้หมอลำเสียงวิหคเนี่ยไปทำการแสดงตลอดเลยรวมทั้งครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น งานใหญ่อีกงานหนึ่งเลยนะคะ เราก็ต้องมารอติดตามนะคะแล้วก็รอสนับสนุนนะคะ ก็เชื่อได้เลยนะคะว่าแฟนๆเนี่ยก็น่าจะแบบว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะสำหรับงานในครั้งนี้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ